ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เจาะลึกธุรกิจ วันนี้เรากำลังพูดถึงหุ้นที่กำลังอยู่กลางมรสุมลูกใหญ่ KCE Electronics นั่นเองนะครับ หลายคนอาจมองเห็นตัวเลขผลประกอบการ 9 เดือนแรกของปี 2568 แล้วต้องขมวดคิ้ว รายได้รวมลดลงไป 13.3% แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือกำไรสุทธิที่หายไปถึง 48.1% เกือบครึ่งเลยทีเดียว คำถามคือ ทำไมรายได้ลด 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรถึงดิ่งเหวขนาดนั้นนะครับคำตอบมี 2 ปัจจัยหลักครับ ปัจจัยแรกคือ margin compression หรือ อัตรากำไรนะครับ ขั้นต้นถูกบีบอัด อาจจะมาจากการลดราคาเพื่อสู้กับคู่แข่ง หรือต้นทุนที่สูงขึ้น แต่ผลักภาระให้ลูกค้าไม่ได้ทั้งหมด ตัวที่ 2 คือ negative operation leverage นะครับ นี่คือจุดสำคัญครับ พอรายได้ลดแต่ค่าใช้จ่ายคงที่อย่างเช่น เงินเดือนพนักงาน ค่าการตลาด ค่าเช่า มันไม่ได้ลดตามไปด้วยครับ มันเลยยิ่งเบียดให้กำไรสุทธิเหลือน้อยลงไปอีก ทีนี้พอเรามาดูกระแสเงินสด หรือเงินสดจริงๆที่บริษัททำมาหาได้ ก็ยิ่งเห็นภาพที่น่ากังวลครับ ในช่วง 9 เดือนแรก KCE ยังเก่งครับ หาเงินสดจากการดำเนินการได้เป็นบวกถึง 1.9 พันล้านบาท หัก ค่าใช้จ่ายในการลงทุนนะครับ หรือคาเปกต่างๆ แล้วยังเหลือเงินเหลือกระแสเงินสดอิสระอยู่ประมาณ 1.5 พันล้านบาท ฟังดูเหมือนเยอะใช่ไหมครับ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่นี่ครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน KCE จ่าย เงินปันผลออกไปถึง 1.45 พันล้านบาท นั่นหมายความว่า เงินสดอิสระที่หามาได้ 1.5 พันล้าน ถูกนำไปจ่าย ปันผลเกือบ หมดเกลี้ยง หรือคิดเป็น 95.6% ความยืดหยุ่นทางการเงินแทบไม่เหลือเลยครับ พอต้องไปซื้อกิจการที่เยอรมัน มูลค่า 353 ล้านบาท ก็เลยจำเป็นต้องไปกู้เงินระยะยาวก้อนใหม่ เข้ามาอีก 650 ล้านบาท มันกลายเป็นภาวะที่ ต้องกู้มาลงทุน และกู้มาเพื่อค้ำ ปันผล ซึ่งเสี่ยงมากครับในภาวะที่กำไรลดลงหนักขนาดนี้ แน่นอนครับ KCE ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เขามีกลยุทธ์ปรับตัว 2 อย่างหลักๆก็คือ 1. รุกคืบ โดยการไปซื้อตัวแทนจำหน่ายในเยอรมัน เพื่อควบคุมช่องทางการขาย หวังเพิ่มมาร์จิ้นในระยะยาว กลยุทธ์ที่2นะครับคือตั้งรับ ควบรวมบริษัทย่อยในเครือเพื่อลดความซ้ำซ้อนลดค่าใช้จ่าย SG&A ที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ กลยุทธ์นี้นะครับเหมือนจะมาถูกทาง แต่เมื่อเราเงยหน้าขึ้นมองภาพใหญ่ของอุตสาหกรรม แล้วกลับเจอความขัดแย้งที่น่าสนใจครับ คือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่า KCE จะฟื้นตัวในปี 2569 นะครับ คาดการณ์กำไรโตถึง 25.5% แต่ขณะเดียวกัน SCB EIG กลับมองภาพรวมอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไทยในปี 2569 ว่าอาจจะหดตัวรุนแรงถึง 10% เลยทีเดียว นี่คือหัวใจของความขัดแย้งครับ การลงทุนใน KCE ตอนนี้ มันคือการเดิมพัน ว่ากลยุทธ์ลดต้นทุนภายในของ KCE จะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะแรงต้านมหาศาลจากอุตสาหกรรมภายนอกที่กำลังชะลอตัวได้หรือไม่ ความแตกต่างนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่า The Great Divergence นะครับ Delta กำไรทำ New High ตลอดนะครับ เพราะเขาอยู่ในอุตสาหกรรมหรือตลาดแห่งอนาคต ทั้ง EV AI Data Center นะครับ แต่ KCE และ HANA ยังอยู่ในตลาดเดิมที่อิงกับยานยนต์แบบเก่าและสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งเป็นตลาดที่อิงวัฏจักร และตอนนี้มันคือขาลงชัดเจนนะครับ HANA ยิ่งหนักกว่าครับใน Q2 นะครับกำไรหายไปถึง 91% มันแสดงเห็นว่าการเลือกตลาดที่จะไปยืนนั้นสำคัญมากจริงๆครับ สุดท้ายมาถึงเรื่องที่คนสนใจที่สุด นั่นก็คือเงินปันผล เราเห็นว่า KCE ให้ผลตอบแทนนะครับ Dividend Yield ดูสูง 4-5% แต่ถ้าดูไส้ในแล้วนะครับ จะพบว่านี่อาจเป็นกับดักครับ ในปี 2568 คาดการณ์ว่าบริษัทจะทำกำไรต่อหุ้นได้แค่ 90 สตางค์นะครับ แต่กลับจ่ายเงินปันผลไปถึง 1 บาท 20 สตางค์ นี่คือ Payout Ratio 133% หรือจ่ายปันผลเกินกำไรที่ทำได้ มันไม่ยั่งยืนครับ การจ่ายแบบนี้ต้องอาศัย Free Cash Flow ที่เหลือน้อยนิด หรือใช้เงินกู้มาจ่าย ตัวเลขเงินปันผลที่ดูสูงในวันนี้ ซึ่งสะท้อนความเสี่ยงที่ปันผลอาจจะถูกตัดลงในอนาคต มากกว่าจะเป็นโอกาส ถ้ามองในมุมของนักลงทุนระดับตำนานอย่างปีเตอร์ลินช์หุ้น KCE คือหุ้นวัฏจักร ชัดเจนครับ ลินช์สอนไว้ว่าให้ซื้อหุ้นวัฏจักรตอนที่อุตสาหกรรมมันแย่ที่สุด และเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวชัดเจน แต่ตอนนี้ KCE อยู่ในจุดที่แย่จริงครับ แต่สัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนจากภาพรวมอุตสาหกรรมที่ EIC คาดว่าจะลบถึง 10% นั้นเรายังมองไม่เห็นเลยนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ KCE ในวันนี้ดูเหมือนจะอยู่ท่ามกลางมรสุม พยายามปรับโครงสร้างภายในเพื่อสู้กับผลงานที่อ่อนแอ แต่ ต้องมาเจอทั้งลมต้านจากอุตสาหกรรมภายนอก และแรงกดดันการแบกรับปันผลที่ดูจะเกินตัวไปหน่อยนะครับ การเดิมพันว่า KCE จะโตสวนกระแสได้ จึงเป็นคำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องนำไปพิจารณาต่ออย่างรอบคอบครับ วันนี้ขอจบพอดแคสต์ชุดนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใน EP หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ